มีเด็กคนหนึ่งมาหาอาตมาเป็นสาว บ้านอยู่ทางภาคอีสาน อยู่จังหวัด นครพนม พ่อเป็นคนตั้งซ่อง ขออภัยนะตั้งซ่อง เอาผู้หญิงมาขาย แต่ชอบแต่นี่ก็ ผลที่สุดก็ ตอนหลังนี่มีลูกสาวตัวเอง ลูกสาวคนนี้ก็พอไปชอบผู้ชายผู้ชายก็หลอก เอามากรุงเทพเนี่ย แล้วก็เลยเสียคน แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ตรงที่ว่าอยู่บ้านเนี่ยพ่อได้สำนึกบาปแล้ว ก็ตักให้ลูกสาวเนี่ยตักบาตรทุกวัน ตักบาตรทุกวันทุกวันทีนี้ก็ไอ้ความที่ตัวเองได้ใกล้ชิดพระเนี่ย มันรู้สึกพอมาถึงกรุงเทพแล้วเนี่ยไอ้ความตัวเองได้ผิดหวังหมดแล้ว แต่พ่อก็มีเป็นอันไปผลที่สุดก็เลยไปที่วัดก็เล่าความจริงอาตมาฟังว่า เขาก็ไม่คิดเสียใจอะไรแล้วเพราะถือว่าเป็นกรรมของพ่อเขา ที่มีลูกสาวก็เป็นงี้หมดทุกคนเลย พอพ่อตั้งซ่อง เอาผู้หญิงไปทำอย่างนี้ก็ได้ผลลัพธ์กับลูกสาวลูกสาวก็ไม่มีดีไปเลย คือกรรมให้ผลกับลูกตัวเองนะทีมันไม่ให้กับพ่อแม่แต่ว่ามันให้กับพ่อแม่ ผิดหวังเมื่อมีลูกสาว แม้กับคนเจ้าชู้เนี่ยมันไม่ให้ใครไอ้ตัวเองจะเจ้าชู้ไม่เป็นไรแต่พอให้ผลมามันคือได้รับผลกับลูกตัวเอง หรือมันเป็นกรรมอันนี้ถึงว่า เราจะว่ามันไม่มีก็ไม่ได้นะแต่ว่ามันยังไม่ให้ผล เงินทองได้กินใช้จริงมีมากมายฟุ่มเฟือยจริงแต่ว่ามันไปพิการทางใจ แล้วมันไปพิการถึงลูกหลาน เราจะเอาเลยโยม ถ้ามันเกิดมันไปพิการทางใจแล้วมันไม่ได้รับความสุขจริงๆถาวร แต่นี้ถ้าเราจะมองกันละเอียดอ่อนนะมันมีจริงๆโยมกรรมพุทธศาสนาเนี่ยรับรองนะรับรองว่าบุญมีจริง บาปมีจริงสวรรค์นรกมีจริงรับรอง แต่คนที่รับรองนี่คือพุทธเจ้าและก็พระอรหันต์ และผู้ที่ปฏิบัติตามเนี่ยเป็นผู้รับรอง แต่คนที่ยังค้านอยู่ไม่เชื่ออยู่ไม่เห็นว่าบุญบาปมีจริงกรรมเวรมีจริงเพราะเขาไม่ได้เข้าไปสัมผัส ใจเขามีอยู่แต่เขาไม่ได้ทำให้ใจเขานะให้ละเอียดอ่อนเข้าไปถึง กฎของความจริง แล้วยังเรายังไม่เคยนั่งสมาธิยังไม่เคยฝึกจิตเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่า มันเป็นยังไงบุญบาปมันจะมีจริงหรือมันอยู่ในข่ายสงสัยทุกคนเลยแล้วในเมื่อเราไม่เชื่อกฎของกรรมเนี่ยเรากล้าทำบาป กล้าเสี่ยงทำบาปเพื่อเห็นแก่ปากแก่ท้อง เพื่อเห็นแก่ตัว แล้วไม่กลัวบาป บางคนนี่ไปทำแล้วพอไปคิดได้ตอนอายุมากๆโยมพออายุมากมันเริ่มมีความสามัญสำนึกว่าอะไรที่ทำไว้มันผิดชอบชั่วดีนะเริ่มคิดกลับกลายบางคนพอออกจากราชการก็เข้าวัดเข้าพาไปมีอีตอนที่เป็นหนุ่มไม่สนใจหรอกบุญบาป แต่พอไปถึงขั้นนั้นแล้วเริ่มสนใจ แต่ถ้าเราสนใจตั้งแต่วัยนิยมจะไม่ผิดหวังเลย ที่จะปล่อยให้มัน นานเกินไปที่เราจะเข้า ถึงสัจธรรมอันนี้ พอเข้าใจไหมโยม ฮะ พอเข้าใจไหมเรื่องนี้มีจริงไหมโยม ทำให้ผลกับตัวเองไหม ลองดูก็ได้นะโยมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเงาตามตัวนะ มันจะเป็นเงาตามตัวทุกคนถ้าไม่เชื่อนะยิ่งเห็นผลคนไหนที่ไม่เชื่อนะจะนั่นนะ จะดึงเราไปหาทุกข์ คนที่ไม่เชื่อกฎของกรรมคนนั้นจะมีกรรมมากขึ้นทุกที แต่คนไหนที่เชื่อว่ากฎของกรรมคนนั้นจะแก้กรรมได้ในชาตินี้ คนเราพอไปมีทุกข์แล้วนะโอ้ทรมานชีวิตตัวเองจริงๆ พอไปเป็นอะไรสักอย่างถึงที่อาตมาเคยเล่าว่า พวกผู้จัดการมีพวกหนังสือพิมพ์ผู้จัดการพวกเนี้ยเขาไม่เชื่อกฎของกรรม เขาเกลียดที่สุดคือพวกบอกบุญ เขาร่ำรวยแล้วเขาก็ลืมการทำบุญพอเวลาใกล้เข้าหน้ากฐินเนี่ยโยม พอถึงหน้ากฐินหน้าประปานะไอ้พวกผู้จัดการพวกนี้นะ เขาจะสนุกมากในเมื่อเขาเที่ยวเขาอะไรพอถึงหน้ากฐินนี่จะมีพวกโยมพวกทายกวัดต่างๆเนี่ยเที่ยวแจกซองตามคนใหญ่ๆคนรู้จัก พวกเขาก็เอาไม้กางเขนแขวนคอเลย พอเห็นผู้จัดการอ้าวไอ้นี่มันคริสออกไป ชายคนนี้มาบอกอ้าวไอ้นี่คริสออกไปแล้วพอถึงเวลาก็มาเล่าก็เฮ้ย ขำจริงๆไอ้คนนี้บอกบุญเราไม่ได้หรอก เรื่องอะไรจะทำบุญเอาเงินไปกินเหล้าจะดีกว่าให้ไอ้พวกนี้ทำไม แล้วก็สนุกกันที่ตนเองหลอกเขาได้ทั้งที่ตนเองเป็นพุทธนะ พุทธในสำมะโนครัวนะไม่ได้ไปคริสต์อ่ะแต่พอถึงหน้าเขามันกฐินเอาแกะกางเขนแขวนคอกัน มันรู้ว่าเป็นคริสต์มันก็ไม่เข้ามาพละออกไปหมด แล้วก็ไม่ทำบุญกันสนุกเที่ยวกันอะไรกันผู้หญิงยิงเรือมาเยอะนี่นะ ไปไหนเรา ดาราสาวๆสวยๆจะซื้อใครก็ได้ตัวเองมีเงิน แต่บอกบุญนี่เกลียดที่สุด เกลียดพวกซองขาวซองเหลืองพวกเนี้ย เอาไม้กางเขนแขวนคอซะ แล้วก็เป็นทีมเลยพวกนี้ ผลที่สุดนะคนนี้มาเล่าจะมาฟังเป็นคนสุดท้าย ไปที่วัดสังฆทานหลวงพ่อผมเนี่ยสำนึกบาปได้ ผมสายซะแล้ว เป็นมะเร็งแล้วถูกตัดกระเพาะแล้ว เป็นมะเร็งก็เรื่องเสพเรื่องการที่เขาใช้ชีวิตเพื่อจะหาความสุขแต่เขาก็ไม่ไปถูกทางเขากลับไปอบายมุข กินเหล้าสุรานารีซึ่งใช้ชีวิตไปอย่างนั้นมันก็สิ้นเปลือง ผลที่สุดเขาบอกเพื่อนๆผมนะทำกันอย่างเงี้ยทุกคนน่ะตายหมดแล้วพวกนั้นน่ะเหลือผมคนสุดท้ายเนี่ย <laughs> มันอายุสั้นหมดเลยหลวงพ่อ มันหลอกศาสนาตัวเอง มันไม่ได้เอาเงินทำบุญไปปรนเปรอคนอื่นหมด มันอายุสั้นหมดตายโหงก็มีรถคว่ำก็มีถูกยิงตายก็มี แต่ประเภทพวกอิทธิพลน่ะแต่ผมนี่เนี่ยคนสุดท้ายพอดีมีเพื่อนผู้หญิงเนี่ย สงสารผมชวนผมมาเข้าวัด ผมก็เลยมาคิดว่าเพื่อนๆมันก็ตายไม่ดีกันทั้งนั้นเลยเราก็เหลือเราอีกคนเดียวคงไม่รอดแน่เงี้ย แต่ก็มาเป็นมะเร็ง แต่ก็มาวัด บอกผมไม่เชื่อเลยนะเรื่องศาสนาเนี่ย ผมคบกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันเนี่ยไม่มีโอกาสเข้าวัดเนี่ยมาคบกับพวกผู้หญิงแล้วก็พาพวกมาวัด ถามผู้หญิงว่าเป็นไงพาบอกสงสารน่ะ คนไม่มีทางไปแล้วน่ะ สงสารกลัวว่าบั้นปลายชีวิตจะไม่ได้ไปดี เขาก็เชื่อว่าเขา สายเสียแล้ว บอกถ้ารู้อย่างนั้นเขาเนี่ยเขาเข้าหาธรรมะเขาเอาเงินส่วนนั้นทำบุญไปยังมีสุขมากกว่าอีก คนแบบนี้ก็มีนะโยมนะไม่เชื่อคนของกรรม <laughs> ไม่เอาพระแขวนคอเอากางเขนแขวนคอ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่นับถือศาสนาคริสต์ แล้วก็ตายไปหมดแล้วพวกนี้อายุสั้นหมด เพราะไม่เอาศีลธรรม